สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววริศราอาจมีวาสนา หรือว่านนนี่ แม่ของฉันมีฉันตั้งแต่ตอนอายุ 17
ATK ขึ้นสองขีด เป็นโควิดเหรอลูก
นี่มันไม่ใช่ ATK นี่มันที่ตรวจครรภ์นี่แกท้องเหรอ แม่ ออกไปเลยนะ แกออกไปจากบ้านฉันเลยนะ แกไม่ใช่ลูกฉันอีกต่อไป ออกไปเลย ออกไปอย่ากลับมาอีก ทำไมแม่ทำกับฉันแบบนี้ ทำไมแม่ถึงทำกับเราแบบนี้
ฐานะที่บ้านฉันยากจน แต่ฉันเป็นเด็กเรียนดี จึงได้รับทุนการศึกษาของโรงเรียนมัธยมปลายชื่อดังแห่งหนึ่ง แต่ชีวิตฉันต้องเปลี่ยนไปเมื่อเจอกับเพื่อนร่วมห้องกลุ่มนี้ หรือรู้จักกันว่า แก๊งนางฟ้า พวกเขาเป็นลูกของผู้สนับสนุนหลักของโรงเรียน ทำให้เขามีอิทธิพลในโรงเรียนค่อนข้างมาก พวกครูเลยไม่กล้าไปหืออือกับพวกเขา
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
นักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำซ้ำคำซ้อนคำผสมกันนะคะ เปิดหนังสือนะคะลูก
พวกเขามักจะชอบแกล้งฉัน เพราะฉันบ้านจน แต่ฉันดันเรียนดีกว่าพวกเขา พวกเขาชอบทำให้ฉันขายหน้าแม้แต่ต่อหน้าครูก็ตาม แต่ครูก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้เลย พวกเขาชอบเดินตามฉันเพื่อที่จะไปแกล้งฉัน แกล้งฉันแม้กระทั่ง <laughs> ตอนฉันเข้าห้องน้ำ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมพวกเขาถึงเกลียดฉันกันได้ขนาดนี้นะ ฉันออกมาในสภาพที่เปียกแบบนี้เกือบทุกวัน แต่ฉันก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยจริงๆ ฉันโดนทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งโดนแกล้ง ทั้งทางกายและจิตใจ มาวันนี้ฉันรู้สึกแย่เหลือเกิน รู้สึกว่าอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร นอกจากเป็นตัวตลกของพวกเขา
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ดิฉันมาแจ้งความค่ะ ลูกของฉันโดนเพื่อนที่โรงเรียนกลั่นแกล้ง พูดจาไม่ดีใส่ จนเขาคิดสั้นฆ่าตัวตายค่ะ คุณตำรวจพอจะช่วยดิฉันได้ไหมคะ
เดี๋ยวฉันรับเรื่องไว้นะคะ
ขอบคุณมากนะคะ คุณตำรวจ
นางสาววริศราได้ทำการจบชีวิตตัวเองโดยการฆ่าตัวตาย ครอบครัวของน้องมีเพียงคุณแม่ เนื่องจากคุณแม่ท้องในวัยเรียน ฝ่ายชายและทางครอบครัวไม่ยอมรับ จึงเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงน้องมาตลอดจนอายุ 16 ปี และฝั่งทางนางสาวอรินลดาและนางสาวเอมออน ได้ทำการกลั่นแกล้งและทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นเหตุจูงใจทำให้นางสาววริศราตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง ความผิดทางอาญามาตรา 290 มาตรา 390 และมาตรา 391 ครับ
ขอคัดค้านครับ
เชิญทนายอภิเดช
นางสาวอรินลดาและนางสาวเอมออนถูกนางสาววริศราขโมยของมีค่าไป และไม่มีการกลั่นแกล้งและทำร้ายนางสาววริศราแต่อย่างใด ซึ่งเป็นความผิดทางมาตราอาญา 177 ครับ
ขอคัดค้านครับ
เชิญทนายอดิศร
จากกล้องวงจรปิดพื้นที่เกิดเหตุพบของมีค่าที่นางสาวอรินลดาและนางสาวเอมออนกล่าวหาที่ห้องเรียนม.5/1 โดยทั้งสองคนได้เอาไปใส่ที่ลิ้นชักของนางสาววริศราด้วยตนเองครับ และพยานให้คำว่าการกระทำกลั่นแกล้งและทำร้ายคือความจริง พร้อมหลักฐานจากกล้องวงจรปิด ซึ่งเป็นความผิดทางอาญามาตรา 177 ครับ
ศาลตัดสินให้นางสาวอรินลดามั่นหน้ามาก และนางสาวเอมออนรับจบ ให้รับโทษค่ะ
กูต้องยืนไหม กูต้องยืนไหม
ปล่อยนะ
ปล่อยฉันปล่อย โอ๊ยเจ็บ ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาที่ความจริงนะ
มึงไปขอโทษแม่เขา คุณแม่
ฉันไม่ให้อภัยพวกแกหรอกนะ พวกแกทำลูกฉันตาย ขอโทษจริงๆมันไม่ได้ตั้งใจ ลบ ลบ ไปใส่ ไป ออกไป
ไม่เป็นไรนะครับคุณแม่ ตอนนี้ลูกคุณแม่ได้รับความเป็นธรรมแล้ว ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ สู้ๆนะครับ